อ่ะครับ Best of the Best ของพัดเอี่ยมตระกูลครับ
ครับก็ในเมื่อว่าดูทางเทศกาลนะครับเป็นหนังเรื่องนึงที่รู้สึกประทับใจมากก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นหนังที่แบบว่าดูแล้วแบบเฮ้ยมันโดนใจมากอะกินใจมาก ซึ่งแบบหนังเขาร้อยกว่าเรื่องเนี่ยมีโดนใจเรื่องหนึ่งครับที่ว่าเลือกมาแล้วครับก็คือหนังเรื่องไม่ไปรังสิตของคุณประชา อินทร์ตระกูลครับ
อ
ซึ่งผมืรู้สึกว่า
ม
มัน มันโดนมากรู้สึกว่าคนทำมามันทำมาแล้วแบบมันมันกระแทกใจอะว่าเฮ้ยมันเฮ้ย นี่มันอะไรกันแต่ว่าเฮ้ยมันสะท้อนชีวิตของตัวเองได้แบบดีขนาดนั้น
คุณก็มาพูดหนังตัวเอง
พี่อย่าบอกเขาสิเขารู้กันหมด นั่นแหละครับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าชิงอะไรก็ตามผมรู้สึกว่าถ้าคนดูแล้วแบบว่ามีความรู้สึกร่วมเนี่ยมันน่าจะชอบมากได้ไม่ยากครับถึงแม้อาจจะต้องทรมานนิดนึงช่วงห้านาทีแรก
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาคุณคุยกับเพื่อนเรื่องว่าเรื่องอกหักเรื่องแฟนเรื่องจะถอนหรือไม่ถอนเนี่ยผมว่าจังหวะการคุยเป็นอย่างนั้นแหละครับ สักพักมันจะหลุดประโยคสำคัญออกมาเองครับมันก็เริ่มคุยกันครับ
คุยบอยดีกว่า
ครับโอเคครับเพราะฉะนั้นเลือกหนึ่งเดียว
ฝากไว้ครับ ไม่ไปรังสิตครับ
ไม่ไปรังสิตครับผมโอเคขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ